ดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็มีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับโดมินิกันด้วยในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ถึงนี้ แมตช์แรกประเดิมสนาม สอง เลยนะครับ ซึ่งแข่งขันกันที่มาเก๊านั่นเองครับคุณผู้ชม ทีนี้นะครับมาดู สถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับโดมินิกันเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกเลยว่าแมตช์สุดท้ายทีมชาติไทยเคยเอาชนะ โดมินิกันไปแล้วนะครับในรายการชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งโค้ชด่วนนะครับใช้ หก สาวทุบทีมชาติโดมินิกันจนพ่ายไป สามต่อสอง เซตมีใครบ้าง แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับในคลิปเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง ประเดิมสนามทีมชาติไทยพบกับโดมินิกัน เวลา สิบห้า นาฬิกา ซึ่งการถ่ายทอดสดนะครับก็จะเป็นช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับเป็นสื่อไทยที่สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้เลยเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้เช่นเดิมนะครับทีนี้นะครับคู่ต่อมาเป็นบราซิลพบกับญี่ปุ่น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลาตีสี่นะครับซึ่งเป็นค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม โปแลนด์พบกับเซอร์เบีย คู่ต่อมาครับเป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแคนาดาพบกับสหรัฐอเมริกา คู่ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาอิตาลีพบกับฝรั่งเศส คู่ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เนเธอร์แลนด์พบจีน และคู่ต่อมาครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เป็นเกาหลีใต้พบกับบัลแกเรีย นี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันของเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง นะครับ แข่งขันกันวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ส่วนวันต่อไปเดี๋ยวแอดมินอัปเดตเพิ่มเติมในคลิปถัดไปนะครับ โดยที่โดมินิกันนะครับ ดูตารางคะแนนแล้ว จบเนชั่นลีกสนามแรกโดมินิกันมี หก แต้มครับ แข่ง สี่ แมตช์ชนะ สอง แมตช์แพ้ สอง แมตช์ ส่วนทีมชาติไทยยังไม่มีแต้มนะครับ แข่ง สี่ แมตช์แพ้ทั้ง สี่ แมตช์นั่นเอง ทีนี้ครับสำหรับทีมชาติไทยแพ้สหรัฐอเมริกา มา สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ มาแพ้เซอร์เบีย ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า แล้วก็ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ทีมชาติไทยมาแพ้แคนาดาครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ก็คือแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต แล้วก็ทีมชาติไทยมาแพ้เกาหลีใต้อีก หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ ด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบหกต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ส่วนทางฝั่งโดมินิกันนะครับ แข่ง สี่ ชนะ สอง แพ้ สอง โดยที่โดมินิกันแพ้เซอร์เบียไป หนึ่งต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็โดมินิกันแพ้แคนาดาไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็โดมินิกันนะครับแมตช์ต่อมาเนี่ยเอาชนะเกาหลีใต้ได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็แมตช์ล่าสุดนะครับ โดมินิกันแพ้สหรัฐอเมริกาไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบห้า อันนี้ก็คือผลงานการแข่งขันในสนามแรกของทั้งสองทีมชาตินั่นเองครับ ทีนี้ครับมาดูสถิติการพบกันระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโดมินิกันครับ แอดมินนะครับรวบรวมมา หก ครั้งหลังล่าสุดนะครับคุณผู้ชมรายละเอียดดังนี้คือ ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับเป็นรายการ World Grand Prix ทีมชาติไทยแพ้โดมินิกันไป สองต่อสาม เซต แล้วก็แมตช์ต่อมาเป็น Nation League สองพันสิบแปด ทีมชาติไทยแพ้กับโดมินิกัน ศูนย์ต่อสาม เซต แล้วก็แมตช์ต่อมาครับเป็น Nation League สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยแพ้ให้กับโดมินิกันไป สองต่อสาม เซต แมตช์ต่อมาเป็น Nation League สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยแพ้โดมินิกันไป ศูนย์ต่อสาม เซต แล้วก็แมตช์ต่อมานะครับเป็น Nation League สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยแพ้โดมินิกันไป หนึ่งต่อสาม เซต ทีนี้นะครับแมตช์ล่าสุดที่มีการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับโดมินิกันนะครับโดยทีมชาติไทยเอาชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อสอง เซตในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสกอร์ สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับ โดยแมตช์นี้ครับทางด้านอัชรพรคงยศนะครับทำแต้มได้สูงสุดทำได้ถึง ยี่สิบหก คะแนนเลยทีเดียวนะครับสำหรับแมตช์โดมินิกันที่พบกันนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับโดมินิกันในช่วงของการแข่งขันชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับทีนี้โค้ชด่วนใช้ทีมสาวไทยชุดไหนในการกำราบโดมินิกันในครั้งนี้ซึ่งนะครับก็จะมีผู้เล่น หก คนแรกเนี่ยจะประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราดตอนนั้นนะครับพรพันธ์เป็นกัปตันทีมด้วยนะแล้วก็มีทางด้านณทัศดาวนึกแจ้งนะครับมีหัตถยาบำรุงสุขมีพิมพิยากกรำมีอัชรพรคงยศมีชัชชุออนโมกศรีแล้วก็มีปิยนุชแป้นน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นหกสาวคนแรกที่ลงสนามสู้กับโดมินิกันในครั้งนั้นนะครับเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ทีนี้ก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับตามที่ทางด้านโค้ชวางแผนเอาไว้ในการ แข่งขันในเกมนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าแอดมินยกมา หก คนแรกที่ลงสนามทำการแข่งขันนะครับก็ดูตามสถิติแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าโดมินิกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามองย้อนไป หก ครั้งหลังล่าสุดเนี่ยเขาเอาชนะทีมชาติไทยได้ถึง ห้า แมตช์แต่ว่าทีมชาติไทยเอาชนะเขาได้แค่หนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับถือได้ว่าสถิตินี้โดมินิกันเป็นต่อเราค่อนข้างเยอะเลยแต่ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับซึ่ง แมตช์ที่เราแพ้เกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้ก็ไม่ชนะเรามาหลายปีแต่เกาหลีใต้ก็มาพลิกชนะเรานะครับในปีนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่า ในส่วนของสถิติโดมินิกันเป็นต่อแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะแพ้เราไม่ได้เพราะว่าเราก็เคยชนะเขามาแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับสถิติเป็นการเทียบเคียงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแข่งขันเกมแข่งขันในสนามจริงเนี่ยนะครับใน เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สองในครั้งนี้ที่ทีมชาติไทยเจอกับโดมินิกันเนี่ยก็ต้องมาเป็นกำลังใจให้สาวไทยนะครับต่อสู้ให้เต็มที่แอดมินก็เชื่อว่านะครับในส่วนของการเล่นที่มีศักยภาพแล้วก็ระบบทีมที่เข้ากันได้ดีรวมถึงบอลแรกที่สามารถเข้ากันได้เปิดรับได้เนี่ยถ้าเป็นตามนั้นแล้วก็สาวไทยเล่นตามสูตรได้แม่นก็อาจจะนะครับมีสิทธิ์เอาชนะได้แน่นอนนั่นเองนะครับทีนี้นะครับสำหรับ การคำนวณคะแนนนะคุณผู้ชมการคำนวณคะแนนระหว่างทีมชาติไทยโดมินิกันนะในเรื่องของคะแนนอันดับโลกเนี่ยนะครับ ตามทางด้านเว็บไซต์ของ volleyball world คำนวณเอาไว้นะถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยแพ้โดมินิกันไป ศูนย์ต่อสาม เซตเนี่ยจะถูกลบคะแนนไป สี่จุดแปด คะแนนถ้าเกิดว่าแพ้ หนึ่งต่อสาม เซตจะถูกลบไป สองจุดสาม คะแนนแต่ถ้าเกิดแพ้ สองต่อสาม เซตเนี่ยจะถูกลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนโดนลบน้อยมากนะแต่ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเอาชนะโดมินิกันไปได้เนี่ยนะครับโอ้โหคะแนนเพิ่มเยอะมาก ถ้าเกิดว่าชนะได้ สามต่อศูนย์ เซตได้ถึง สิบห้าจุดสอง คะแนนถ้าเกิดว่าชนะ สามต่อหนึ่ง เซตได้ถึง สิบสองจุดเจ็ด คะแนนแล้วก็ถ้าเกิดว่าชนะ สามต่อสอง เซตจะได้ สิบจุดสอง คะแนนนั่นเองนะครับโอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับคะแนนที่จะเพิ่มขึ้นถ้าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะโดมินิกันได้ในครั้งนี้นั่นเองนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชม ในส่วนของอันดับโลกเป็นอย่างไรนะอันดับโลกของโดมินิกันนะครับรั้งอันดับโลกอยู่ที่อันดับที่เก้าของโลกนะส่วนทีมชาติไทยนะครับรั้งอันดับโลกอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ของโลกครับและทางด้านโดมินิกันนะครับตอนนี้ก็ได้ตั๋วไปโอลิมปิกที่ปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีนัดกันครับในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโดมินิกันถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้เป็นคอมเมนต์แล้วก็ใต้คำบรรยายด้วยสามารถติดตามรับชมได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลสวัสดีครับ